สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องๆทุกคนนะครับ มีงานให้ทำอีกแล้วครับ ในช่วงนี้ เข้าฤดูแล้งนะครับ สระน้ำที่ผมใช้ในการเกษตรนะครับ น้ำมันแห้งนะครับผม ซึ่งผมจะต้องไปหาแหล่งน้ำใหม่ เพื่อที่จะนำมา ทำเป็นการเกษตรในช่วงฤดูแล้งนี่นะครับ ลำน้ำที่ คลองธรรมชาติก็อยู่ห่างจากนี้ก็มีอยู่แต่มันไกลนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับจากนี้ไปนะครับ ซึ่งทุกปีนะครับเมื่อเข้าฤดูแล้ง ผมก็จะย้าย ชุด เครื่องคูโบต้าและปั๊มเนี่ยนะครับลงไปที่ แม่น้ำลำคลองธรรมชาตินะครับ ผมก็ย้ายมาได้ปีสองปีแล้วแหละครับ ซึ่งปีนี้ ก็มีความคิดว่า เราจะไม่ย้ายเครื่องตรงนี้ลงไปข้างล่างนะครับ เพราะการย้ายทีหนึ่ง ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ต้องไปตัดท่อไป ทำฐานตั้งเครื่องจักรไอ้ปั๊มแล้วก็ เครื่องคูโบต้านะครับ ผมก็ ปีนี้ผมก็เลย จะซื้อนะครับ จะซื้อท่อ ขนาดสองนิ้วเนี่ยนะครับ เดินจากนี่นะครับ ลงไปที่ ลำคลองธรรมชาตินะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับคือ เราจะต่อ อ่าท่อเมน จากทาง ดูดนะครับ ต่อท่อเมนจากทางดูด ลงไปหาแม่น้ำลำคลองธรรมชาตินะครับ อีกส่วน อีกชุดหนึ่งก็จะต่อลงที่ บ่อ นะครับอีกชุดหนึ่งก็จะจะต่อลงที่บ่อ ถ้า หน้าฝนเราก็ไม่ต้องไปย้ายเครื่อง เราก็จะใช้น้ำในบ่อ แต่ถ้าหน้าแล้งเราก็จะ ใช้ น้ำ ลำคลองธรรมชาตินะครับ โดยที่ผมใช้ปั๊มชักนะครับ ตัวปัจจุบันนี่นะครับ ปั๊มชักปั๊มเดิมนี่นะครับ แต่จะมาติดตั้ง อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะไม่ย้ายนะครับเราจะใช้ท่อเดินไปนะครับ เพื่อนๆมาให้กำลังใจผมนะครับ ว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับปั๊มชักตัวนี้นะครับ ตามที่สเปคเขาของเขานะครับก็คือ ปั๊มชักขนาดสองนิ้วนะครับ สเปคของเขาก็คือสามารถที่จะดูด น้ำลึกได้ สิบกว่าเมตรนะครับ และก็ดูด ที่ราบได้ สามร้อยเมตรนะครับซึ่งของผมตอนนี้แม่น้ำก็อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ส่งไกลนะครับ ส่งไกลถึง หนึ่งกิโลเมตรนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยได้ลองนะครับวันนี้ เราก็จะ มาต่อมาลองกันเลยนะครับว่า ปั๊มตัวนี้มันสามารถดูด ในแนวราบเนี่ย ระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร มันจะดูดขึ้นหรือเปล่าครับ สำหรับแนวส่งไม่ต้องห่วงครับคือส่งก็ส่งทั่วสวนอยู่แล้วนะครับทุกปีนะครับ อ่ามาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาดูวิธีการต่อนะครับ ว่าผมจะต่อ ยังไงนะครับ วิธีการต่อ ให้สามารถใช้ได้ในทั้ง อ่าถ้าน้ำไม่มีเราก็ใช้กับคลองธรรมชาติ ถ้าหน้าฝน หรือ ที่มีในสระนี้ มีน้ำเราก็ใช้นี้ได้เราก็จะมีวาล์วปิดเปิดหรือยังไงนั้น เพื่อนๆมาติดตามได้เลยนะครับผม การเดินท่อนะครับมาดูนะครับการเดินท่อ อันนี้คือปั๊มขนาดสองนิ้วนะครับ ก็เดินเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง อ่าท่อทางดูดนะครับ อ่าท่อทางดูดนะครับ ก็ต่อออกมาเป็น ใส่ตัว วาย นะครับก็ต่อ วาย นะครับเพื่อไม่ให้น้ำ มีแรงกระแทกเยอะนะครับ อีกชุดหนึ่งนะก็จะลงไปในบ่อนั่นแหละครับ ตอนนี้น้ำมันแห้งอยู่นะครับ อีกชุดนี้นะครับ ก็จะต่อลงไป หาแม่น้ำ อยู่ข้างล่างนะครับ นี่คือแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ที่ผมจะได้ เดินท่อ จากนี้แหละครับ ห่างจากตัวเครื่องก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ อันนี้เรากำลัง ใส่เช็ควาล์วนะครับแล้วก็ทดสอบดูนะครับ จากนั้นก็จะมา เดินท่อนะครับเดินท่อจาก แม่น้ำธรรมชาติแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับแหล่งน้ำเลยนะครับ การต่อท่อ ทางดูดนะครับ ต้องต่อให้อย่างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะใช้กาวหรือว่าการใส่ท่อนะครับ พอท่อทางดูด ถ้ามี ระยะ ท่อจะยาวนี่นะครับ เขาจะใช้เป็นระบบแว็กนะครับ คือระบบ แวคคัมคือดูดนะครับถ้าเกิดมีท่อ หรือว่าข้อต่อส่วนไหนที่มัน มีรอยรั่วนะครับ มีอากาศเข้านะครับ ปั๊มก็ไม่สามารถที่จะ ดูดน้ำขึ้นไปใช้งานได้นะครับ ดังนั้นการต่อท่อ อ่าที่ในทางดูดนะครับระยะ ไกลๆนี่นะครับ ต้องละเอียดนะครับ ต้องทากาว ใส่ให้ ละเอียด ไม่ให้มีรอยรั่วนะครับ การเดินท่อ ทางดูดนะครับ จากแหล่งน้ำธรรมชาติขึ้นไปยัง ตัวเครื่องนะครับตามปั๊มนะครับก็ใช้เวลาเดินอยู่หนึ่งอาทิตย์นะครับ เพราะเราไม่ได้จ้างใครนะครับตอนนี้ ที่นี่ค่าแรงเขาแพงครับ ที่คงจ้างไม่ไหวแล้วครับเพราะว่า วันละห้าหกร้อยเขาคิดนะนะ เราทำเกษตร เราจะไปจ้างขนาดนั้นก็คงไม่มีค่าไม่มีเงินหรอกเนาะ นี่ก็คือวิธีต่อนะครับ อ่าผมจะใส่ ข้อต่อ วาย นะครับเพื่อไม่ให้น้ำกระแทกแรงนะครับตามให้เครื่องหนักนะครับ เราใส่ เป็นตัว วาย นะครับ น้ำก็จะลดน้ำการกระแทกของน้ำนะครับ ก็จะใส่วาล์วนะครับ วาล์วสำหรับ ปิดเปิดนะครับเพราะที่นี่เราจะใช้อยู่ สอง สองจุดนะครับ จุดหนึ่งก็จะลงที่สระ และอีกชุดหนึ่งก็จะ ลงไปยังแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับและการต่อก็ต้อง ทากาวให้เยอะๆนะครับ ให้ ไม่ให้มีรอยรั่วนะครับ ก็จะมาลองกันเลยนะครับวันนี้นะครับ ผม ได้กรอกน้ำไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน ยังไม่ขึ้นต้อง กรอกน้ำไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเรามาลองกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดเครื่องแล้ว ลองไล่อากาศดูครับ ขึ้นครับ วันนี้เราจะเดินไปดูปลายสายนะครับ ดูปลายสายนะครับ นะครับโอเคแล้วนะครับ ใช้งานได้นะครับ